ทะเบียนรถนายกลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคามและจังหวัดร้อยเอ็ดงวดนี้มีเลขเบิ้ลแน่ สวัสดีครับวันนี้แอดมินก็มีเลขเด็ดในงวด สิบหก พฤษภาคมมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยครับโดยครั้งนี้นั้นแอดมินมีเลขเด็ดทะเบียนรถของนายกเศรษฐาทวีสินที่ได้เดินทางไปตรวจราชการที่จังหวัดมหาสารคามและจังหวัดร้อยเอ็ดมาฝากแฟนๆครับโดยหลายงวดนั้นที่ผ่านมาเลขทะเบียนนายกออกมาแล้วตรงตรงถึง สองถึงสาม งวดแล้วครับงวดนี้ไม่ควรพลาดด้วยเช่นกัน เห็นเงียบๆอย่างนี้ไม่แน่อาจจะเข้าตรงๆเหมือนทะเบียนที่ไปเยี่ยมจังหวัดสงขลาก็เป็นได้นะครับซึ่งทะเบียนรถของนายกครั้งนี้ ได้นั่งรถโตโยต้าอัลพาร์ดสีดำหมายเลขทะเบียน แปดกไก่ผอพึ่ง หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด แปดกไก่ผอพึ่ง หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด ซึ่งเลข หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นั้นออกไปแล้วในงวด สอง พฤษภาคม ยังเหลือเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง เจ็ดสอง ไม่แน่งวดนี้อาจจะมาก็เป็นได้ข้อหวยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับอย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น แฟนๆโปรดใช้วิจารณญาณครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ